สวัสดีครับ Hi I'm พี พี Hello NYLON Magazine ครับก็ถามว่าตื่นเต้นไหมพี่ว่าพี่ตื่นเต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่ที่มีสเกลที่เล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยทุกๆงานพี่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าเสมอครับผมแต่ว่าเราก็จะพยายามหาวิธีจัดการความตื่นเต้นของเราให้ได้มากที่สุดครับผมเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของของการที่จะขึ้นไป perform บนเวทีคือการที่ตัวเราเองจะต้องจะต้อง เตรียมความพร้อมมาให้เต็มที่แล้วก็จะต้องมีความสุขกับตัวเองในในขณะที่เรากำลังจะทำงานนั้นๆทำการแสดงนั้นๆไปด้วยครับผมเพราะพี่เชื่อว่า ถ้าเรามีความสุขหรือว่าถ้าเราเรามีความรู้สึกที่เรา happy อยู่เนี่ยยังไงสิ่งเหล่านี้มันจะส่งไปถึงทุกๆคนได้แน่นอนครับ ผมแล้วก็สิ่งที่ประทับใจจากแฟนๆใช่ไหมครับพี่ว่าจริงๆไม่ไม่ได้ไม่ใช่มันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมันคงไม่ใช่แบบเสียงกรี๊ดที่ทุกคนแบบ กรี๊ดกันหรือว่าจริงๆแบบการที่เขาแบบตะโกนอะไรขึ้นมาพี่ว่ามันคือรอยยิ้มมากกว่าที่เราสามารถที่จะ นำสิ่งเนี้ย คืนกลับไปให้เขาได้และสร้างเป็นรอยยิ้มสร้างเป็นความสุขให้กับทุกๆคนข้างล่างได้ครับ เอ่อพี่ว่าทุกๆครั้งที่มีคนร้องเพลงตามตามเพลงของพี่ได้จริงๆพี่ดีใจมากๆนะครับพี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจริงๆเราเราจะมามาถึงจุดนี้จุดที่เรามีเพลงเป็นของตัวเองหลายๆเพลงและเป็นเพลงที่ทุกๆคนสามารถร้องไปด้วยกันได้ยิ่ง เป็นแฟนๆต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันมันประทับใจพี่มากตรงที่ว่าภาษามันไม่ใช่ กำแพงอีกต่อไปที่ที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงผลงานของเราได้และทำให้ทุกคนสามารถจะเข้าใจสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปได้พี่ว่าตรงนี้มันมันสำคัญสำหรับพี่มากแล้วก็พี่ว่า ตรงนี้คือจุดที่พี่ประทับใจที่สุดที่ที่ที่ได้รับมาครับผม ธีมของวันนี้ก็จริงๆก็รู้สึกว่าพอมัน location มันเป็นทะเลอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าพี่อยากจะ ทำอะไรที่มันดู clean clean ขึ้นมาหน่อยคือจริงๆคิดว่าหลายแบบมากคิดว่าอยากจะแบบ หรือจะเป็นเสื้อฮาวายหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ว่าก็รู้สึกว่าโอเคคุยกันแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เป็นเป็นสีขาวอะไรเงี้ยมันดู clean ดีด้วยแล้วก็ ไม่ไม่น่าจะเป็นแบบน้อยครั้งมากที่พี่ได้ใส่ชุดที่มันเป็น all white จริงๆแบบนี้ด้วยครับผมอืม ก็พี่ว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันครับผมก็อยากอยากจะเปิด คอนเสิร์ตที่นี่ด้วยครับทั้งทั้งของพี่เองด้วยแล้วของบิวกิ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพราะพี่รู้สึกว่า ก็เป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจครับผมก็ รอรอไว้มีโอกาสละกันคิดว่าอยากจะเจอแฟนๆที่นี่อยากจะกลับมาเจอทุกๆคนที่นี่อีกครั้งด้วยครับผม ก็สำหรับเพลงหรูเหอนะครับผมก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับเป็นเพลงเป็นเป็นเวอร์ชั่นของเพลงกีดกันที่เป็นภาษาจีนนะครับผม เพลงนี้พี่ว่าเราเราใช้ เวลา ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ เข้มข้นอืมใช้คำนี้ดีกว่าคือไม่ได้ใช้เวลาเยอะแต่เข้มข้นคือเราใช้เวลาฝึกจริงๆประมาณ สามถึงสี่ วันครับผมสำหรับการเรียนภาษาจีนแต่ก่อนหน้านี้ตัวพี่เองพี่ก็ก็ได้มีการเรียนภาษาจีนพื้นฐานมาด้วยแล้วสำหรับการถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ก็เลย ไม่อาจจะไม่ได้เรียนเพื่อสำหรับการร้องสิ่งนี้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าใน สามถึงสี่ ครั้งนั้นนะเป็นเป็น สามถึงสี่ ครั้งที่ค่อนข้างจะเข้มข้นที่ที่เรามานั่งเจาะคำกันจริงๆแล้วก็พยายามจะทำ เลียนแบบสำเนียงให้ให้ได้ให้ได้ดีที่สุดแล้วก็สื่อสาร wording ของมันออกมาให้ได้ดีที่สุดด้วยครับผม อย่างกระบวนการการตอนไปอัดเพลงอะไรเงี้ยก็จะมีทั้งทั้งครูสอนภาษาจีนมานั่งฟังด้วยเพื่อเพื่อที่เราจะได้แก้ accent ให้มันออกมาได้ได้ได้ ครบมากที่สุดครับผม万里迢迢剑去为谁能把我阻拦？万里澎湃江山，只是我眷恋你山。万里光阴我归心似箭，万里星河命运路我不忍修改。如何如何？ก็เพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงเพลงใหม่เป็นซิงเกิลใหม่ของพี่นะครับผม จะจะไม่ได้ออกสิงหาแต่ว่าจะเป็นจะเป็นกันยายนนะครับก็เพลงนี้จะปล่อยประมาณเดือนกันยายนอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับมันมันจะ มันจะเป็นเพลงที่ที่เป็นเพลงแบบ ใหม่ๆแล้วกันที่พี่ไม่เคยทำนะครับผมเป็นเรื่องราวใหม่ๆของตัวพี่เองด้วยที่พี่เองไม่เคยเล่าอาจจะเป็นอีก part หนึ่งเลยก็ได้ที่ทุกคนอาจจะไม่คิดว่าพี่พี่อาจจะนำสิ่งนี้มาทำอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ ตัว ตัวมิวสิกวิดีโอก็จะเป็นอะไรที่มันมากกว่ามิวสิกวิดีโอด้วยซึ่งซึ่งยังบอกไม่ได้อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับเดือนกันยายนนี้ครับ ครับจริงๆพี่ว่าปัญหาผิวมันมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากเลยพี่ว่า มันแล้วแต่ว่าจริงๆเราเราเป็นคนผิวแห้งเราเป็นคนผิวมันหรือว่าจริงๆเราเป็นคนผิวผสมหรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามันมันมันค่อนข้างจะแนะนำยากแต่สิ่งที่แนะนำได้จริงๆพี่ว่าคือ เราควรใช้ครีมกันแดดทุกครั้ง บอดี้โลชั่นสำคัญมากการดื่มน้ำ ให้ครบตามจำนวนต่อวันแล้วก็จริงๆการพักผ่อนคือเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับการดูแลผิวนะพี่รู้สึกว่า คือต่อให้เราจะบำรุงหรือเราจะดูแลผิวตัวเองเยอะขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนเนี่ย สิ่งนี้มันมันก็ไม่ได้ทำให้แบบผิวเราหรือสุขภาพเราออกมาสวยหรือแข็งแรงด้วยครับ ก็ พี่จริงๆมีมีโปรเจกต์ที่ติดต่อมาครับ แล้วก็มีมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจด้วย แต่ว่ายังอยู่ใน process ของการทำงานแล้วก็ working กับสิ่งนี้อยู่ครับผมก็ยังบอกไม่ได้ว่าว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรไงครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอรอติดตามกันแล้วกันนะครับผม ตอนนี้คือแบบคำไหนป๊อปสุดในเมืองจีนฮะถามฮะ คำไหนแบบว่าฮิตสุด
你想太酷了，太酷了，ภาษา
太酷了 It's like 太酷 NYLON cool 可乐牛奶我我叫ใช่我我叫 P P Is that right? My name is P P. Oh, okay. คิดคิดอยู่นะครับ อยากถ้ามีเวลามีโอกาสก็อยากไปไป ไปเรียนไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าอย่างเพื่อนๆในวัยเดียวกันของพี่เนี่ยก็ก็จะเรียนจบปริญญาโทกันหมดแล้ว เราก็รู้สึกว่าเออเราเราก็อยากจะจะหาความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมด้วย เพื่อเพื่อที่จะ ทำให้โอเคเราเราก็จะมี topic ที่เราสามารถคุยกับเพื่อนๆในวัยเดียวกับเราได้ได้ได้มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าตอนนี้ก็งานค่อนข้างหนัก แล้วก็ยังไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้ามีโอกาส จังหวะที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยก็อยากจะไปเรียนต่ออยู่ดีครับ อืมพี่ว่าถ้ามีโอกาสทุกๆครั้งเราเราก็อยากจะจะทำงานด้วยกันนะครับ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้บิวกิ้นเขายุ่งๆด้วยเขาติดกับโปรเจกต์ในในการถ่ายทำภาพยนตร์ของเขาด้วยครับผมก็เลยยังยังในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้ ได้ได้มีงานผลงานร่วมกันครับผมแต่ว่าในอนาคตแน่นอนว่ามีครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวบิวกิ้นเขาจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาด้วยนะครับ ก็ฝากโปรโมทไปที่ที่นี่ด้วยเลยครับ งานความรักครอบครัวเพื่อน ก็จะเป็นอ่ะครอบครัว
ค่ะ
เพื่อน ความรัก งาน เพราะว่าถ้าเราไม่มีความรักที่ดีเราก็จะทำงานไม่ได้ค่ะ บอกไปด้วย <laughs> 再见ลาก่อน再见我我叫 P P 太酷啦 You don't like it? I'm sad. Why you say that to me? <gasps>
I like it.
Oh,
I like it.
just kidding.